รีวิวรถเข้าใหม่ D-Max Cab หนึ่งจุดเก้า S เกียร์ ออโต้ ปี สองพันยี่สิบสอง กับเลขไมล์เพียง สี่หมื่นสี่พัน สำหรับคันนี้บอกเลยว่าสวยเดิมโรงงานมาดูกันเลย มากันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น ISUZU DMAX นะคะเกียร์ ออโต้ ปี สองพันยี่สิบสอง กับเลขไมล์ สี่หมื่นสี่พัน ไมล์แท้เช็คศูนย์ได้เลยนะคะลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะก็จะได้เป็นสีขาวเดิมโรงงานนะคะ ISUZU DMAX เป็นรุ่นที่ขายดีมาเท่าไหร่ก็ไม่พอน้องเอบอกก่อนว่าสำหรับรถคันนี้นะคะนานๆนะคะ D-Max เราจะเข้ามาสักคันหนึ่งจะมาน้อยกว่า Revo นะคะแล้วก็แต่งเพิ่มในส่วนของล้อแม็กให้ด้วยนะคะโฉมหน้าก็นี่เลยค่ะกระจังหน้าสีดำตัดกับสีขาวนะคะทำให้รถหล่อขึ้นมาเยอะเลยนะคะน้องๆคนไหนที่ขับเกียร์ธรรมดาไม่ถนัดแต่อยากได้เกียร์ออโต้ก็จัดคันนี้ได้นะคะลูกค้าเกียร์ออโต้นะคะปี สองพันยี่สิบสอง กับเลขไมล์ สี่หมื่นสี่พัน น้องเอขายเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะลูกค้าในส่วนของโคมไฟหน้านะคะก็ใสแจ๋วกันเลยทีเดียวนะคะอุปกรณ์ติดรถก็มีมาให้ครบนะคะนี่ไล่มารอบคันนะคะลูกค้ายางขอบ สิบแปด นะคะยางปี สองพันยี่สิบสี่ มาพร้อมกับล้อแม็ก ที อี นะคะแม็กใหม่นะคะลูกค้า ในส่วนของฟิล์มนะคะก็ได้ฟิล์มเดิมรอบคันนะคะฟิล์มเดิมโรงงานรอบคันนะคะ ไล่มารอบคันนะคะในส่วนของอาร์คต่างๆจุดประกบชิ้นส่วนก็ เดิมๆโรงงานนะคะในส่วนของเชื้อเพลิงก็ดีเซล บี เจ็ด นะคะถ้าเป็นรถกระบะก็เติมดีเซล บี เจ็ด ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะสามารถใช้เอกสารง่ายๆขึ้นอยู่กับอาชีพผู้ซื้อนะคะ ไล่มารอบคันค่ะลูกค้าแม็กไลเนอร์เราก็มีมีมาให้แล้วนะคะ ไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกนะคะก็ติดทุกดวงนะคะเช็คให้แล้ว เหล็กค้ำหลบป้ายก็มีมาให้นะคะคันนี้พิเศษนะคะในส่วนของกล้องนะคะได้กล้องมองหลังด้วยนะคะ ใครที่สนใจรถคันนี้นะคะน้องเอมีสามสาขาสาขากรุงเทพอยู่หนองจอกมีนบุรีสาขาสุราษฎร์ธานีก็มีสาขาสี่แยกตาปานกับสาขาที่รีวิวอยู่ตอนนี้จะเป็นสาขาสนามบินนะคะใครที่อยากจะมาดูรถก็สามารถยกหูโทรตรงหาเซลเอได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดแปดเจ็ดแปด นะคะเช็คได้เลยนะคะลูกค้าขอรูปรถเพิ่มเติมเช็คเงินดาวยอดผ่อนนะคะของเรากติกาง่ายๆนะคะอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะคะเอกสารขึ้นอยู่กับอาชีพชาวสวนพนักงานเงินเดือนนะคะ หรือว่าอาชีพรับเหมานะคะ ยื่นได้หมดทุกอาชีพอย่างเช่นถ้าชาวสวนก็จะมีเอกสารสวนสำเนา สมุดเกษตรกรเล่มเขียวโฉนดสปกทบห้านะคะใช้ได้หมดเลยค่ะใช้แค่สำเนาสวนติดพ่อติดแม่นะคะลูกเอามาใช้ได้ค่ะลูกค้านะคะแล้วก็ในส่วนของอาชีพรับเหมาใช้สัญญารับเหมาใครไม่มีสัญญารับเหมา ก็ใช้อย่างอื่นแทนได้นะคะไม่จำเป็นต้องตายตัวเสมอไปเอกสารไม่ได้ควิกขนาดนั้นว่าต้องเป็นใบนี้เท่านั้นนะคะใครที่อยากจะได้รถก็ให้เซลเอแนะนำเพิ่มเติมให้ได้นะคะลูกค้าอยากจะมาดูรถก็มาได้นะคะ ไล่ให้ดูรอบคันกันก่อนนะคะ นี่ รอบคันก็มีร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ร่องรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆค่ะ ลูกค้าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ อ่ะสำหรับวิธีการดูรถเบื้องต้นก็สามารถดูตามกันไปได้เลยนะคะ ภายในรถคันนี้นะคะ แคบเปิดกว้างนะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายนะคะ ก่อนอื่นก็มาดูที่หัวน็อตกันก่อนเลยนะคะ หัวน็อตแผงประตูเดิมๆเกลียวน็อตไม่แตกนะคะ ลูกค้า ประตูก็ควบคุมระบบไฟฟ้านะคะ ก็จะมีปุ่มปรับกระจกซ้ายขวาให้นะคะ ระดับความสูงให้เข้ากับสายตานะคะ ขอบประตูนะคะ ก็วิธีการดูเบื้องต้นเลยนะคะ นี่เวลาโรงงานเขาประกบชิ้นส่วนนะคะ หลังคาด้านบนกับแผ่นด้านในนะคะ ก็สามารถ ดูได้นะคะ เม็ดอาร์คเรียงกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งด้านซ้ายกันต่อเลยนะคะ ใครมีเพื่อนเป็นช่างมีทีมงานเป็นช่างก็สามารถพาเข้ามาดูรถได้นะคะ เราไม่ว่ากันนะคะ รถสวยคุณภาพดีนะคะ เข้ามาดูรถได้เลยนะคะ พาทีมงานมาได้ พาเพื่อนมาได้ รถสวยที่ไหนก็มีนะคะ แต่รถคุณภาพดีต้องมาที่นี่ค่ะ เสรีไทยรถสวยนะคะ ลูกค้านี่ขอบประตูนะคะ ก็เดิมๆนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ขอบด้านซ้ายนะคะ ก็เม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวย ไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ลูกค้าตรวจเจอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ คอนโทรลด้านหน้าของรุ่นนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ คอนโทรลด้านหน้าได้หน้าจอด้วยนะคะ ลูกค้า คันนี้ได้หน้าจอมาเรียบร้อยแล้ว มีกล้องมองหลังนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ใช้งานง่ายนะคะ พวงมาลัยสามก้าน สามารถรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ ปุ่มเพิ่มเสียงปรับเสียงนะคะ ก็มีให้นะคะ ที่พวงมาลัยนะคะ ระบบถุงลมนิรภัยก็มีตรงพวงมาลัยหนึ่งจุด แล้วก็ด้านซ้ายหนึ่งจุดนะคะ แล้วก็กล่องเก็บนะคะ ในส่วนของเอกสาร ในส่วนของตัวเบาะนะคะ สภาพเบาะหนาๆนะคะ ฟองน้ำไม่มีรอยยุบนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยขาดด้วย เจ้าของเดิมดูแลดีนะคะ ปูผ้ายางมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกได้ว่าทั้งด้านหน้าด้านหลังสภาพเบาะก็คือสวยเลยนะคะ ไม่มีรอยอ่ามี นิดๆหน่อยๆนะคะ ลูกค้าไม่มีผลการใช้งานนะคะ แล้วก็ พื้นด้านล่างนะคะ พื้นพรมก็ไม่มีรอยเปื่อยนะลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ มาค่ะมาดูห้องเครื่องกันนะคะ ว่าจะสวยเดิมขนาดไหนนะคะ จุดแรกกันก่อนเลย แผงด้านหน้าคานหน้านะคะ ลูกค้าคานหน้าเดิมๆโรงงานนะคะ ไม่มีรอยคดไม่มีรอยงอนะคะ แล้วก็แผงหน้าก็ใหม่อยู่เลยนะคะ หมายเลขเครื่องหมายเลขคัสซีนะคะแผ่นเพจไม่มีรอยงัดไม่มีรอยตอกซ้ำนะคะในส่วนของหัวน็อตฝากระโปรงค่ะลูกค้าฝากระโปรงเดิมโรงงานหัวน็อตเกลียวน็อตไม่แตกนะคะแผ่นกันความร้อนก็สภาพสวยอยู่นะคะไม่มีรอยเปื่อย แสดงว่าจอดที่ร่มเป็นอย่างดีเลยแล้วก็ห้องเครื่องนะคะให้ดูความใหม่ของตัวห้องเครื่องนะคะเป็นเครื่อง ISUZU ดี ไอ นะคะประหยัดน้ำมันสุดๆสำหรับ ISUZU DMAX แล้วก็ดูแลง่ายไม่จุกจิกน้องเอก็ใช้อยู่นะคะลูกค้าจอดตากแดดเจ็ดเดือนบอกเลยสตาร์ททีเดียวติดนะคะเออถ้าแบตไม่หมดก็คือทีเดียวเลยนะคะแอร์อะไรก็คือไม่ไม่ต้องดูแลอะไรยุ่งยากเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นเสียงหนึ่งที่ใช้ ISUZU DMAX จริงๆนะคะแล้วก็รักมากๆเลยรุ่นนี้เพราะว่ากลับบ้านทีนึงคือประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ แล้วก็น้องเอถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้ว นะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้วิ่งยาวๆไปเลย หนึ่งหมื่น กิโลนะคะแบตเตอรี่เช็คแล้วนี่เรายังมีรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้หลังจากรับรถไปแล้วนะคะรับประกันหลังการขายรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์มีโปรช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ สอง ปีนะคะเกิดเหตุฉุกเฉินกุญแจติดในรถน้ำมันหมดยางแตกรถยกรถสไลด์เรียกได้ว่าลูกค้าสามารถขอความช่วยเหลือจากโปรที่เราซื้อให้นะคะช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทยไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยมีทุกอำเภอเลยค่ะเหมือนหนึ่งเก้าหนึ่งเลยลูกค้าสามารถยกหูได้เลยว่าน้ำมันหมดอยู่ตรงนี้กุญแจติดในรถ มาช่วยพี่หน่อยประมาณนี้ค่ะลูกค้านะคะสองปีเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะแล้วก็ลูกค้าออนไลน์สนใจรถคันนี้ต้องทำยังไง เบื้องต้นเลยนะคะสามารถยกหูโทรมาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด แปด เป็นเบอร์น้องเอโดยตรงเลยนะคะสามารถปรึกษาเงินดาวน์ยอดผ่อนกันเข้ามาได้รถคันนี้ดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ถ้าโอเคลูกค้าสามารถทำจองเข้าบัญชีบริษัทพันเดียวนะคะลูกค้า ไม่สะดวกมาจัดไฟแนนซ์ รอเซ็นที่บ้านได้เลยค่ะเตรียมเอกสารให้ครบนะคะนั่งสวยๆที่บ้านได้เลยเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ธนาคารไปเซ็นให้ถึงบ้านนะคะธนาคารเราก็มีทั้งหมดสิบแบงค์ด้วยกันนะ กรุงศรีธนชาติเกียรตินาคินไทยพาณิชย์ทิสโก้กสิกรไทย ซี ไอ เอ็ม บี เรียกได้ว่ากรุงศรีเกียรตินาคินคือมีหมดเลยค่ะลูกค้าเข้าเงื่อนไขธนาคารไหนน้องเอก็จะให้เจ้าหน้าที่ธนาคารนั้นไปเซ็นสัญญาถึงบ้านนะคะ แล้วก็เซ็นผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถน้องเอเอาบริเอาไปส่งให้ถึงบ้านบ้านเลยนะคะถ้าเกิดว่ารถไม่สวยไม่ตรงปกไม่ต้องรับรถค่ะเปลี่ยนคันได้ยกเลิกได้น้องเอคืนมัดจำให้เต็มจำนวนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสวนกี่ไร่อาชีพอะไรมีประวัติผ่อนอะไรไหมในการเลือกธนาคารนะคะเราก็จะมาคุยกันนะคะว่าลูกค้า มีเอกสารอะไรบ้างทำอาชีพอะไรสวนกี่ไร่นะคะ น้องเอเป็นคนดูให้ เรทดอกเบี้ยลูกค้าไม่ต้องกลัวค่ะนะคะ ถ้าลูกค้านะคะ ประวัติดี เรทเดียวกันเกือบทุกแบงค์เลยนะคะ ตารางตายตัวไม่มีการคิดดอกเบี้ยเกิน ประวัติเครดิตดีเริ่มต้นที่ สอง บาทกว่าเท่านั้นค่ะลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ประวัติดีรายได้พอ เพราะฉะนั้นใครสนใจรถคันนี้ก็อย่าลืมยกหูกันเข้ามาได้นะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด แปด หรือใครอยากจะมาดูรถที่นี่ ก็มาได้นะคะ สาขาที่รีวิวอยู่จะเป็นสาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ อีกหนึ่งสาขาก็อยู่ในตัวเมืองนะคะ สาขาสี่แยกตาปาน หรือลูกค้าโซนกรุงเทพอยากได้รถคันนี้ทำยังไงนะคะ ก็สามารถจับจองกับเซลเอนะคะ จัดไฟแนนซ์ผ่านแล้ว ไปรับรถที่สาขากรุงเทพได้นะคะ รถไปถึงไม่สวยไม่ตรงปก จอดทิ้งไว้สาขากรุงเทพได้เลยค่ะ เออ น้องเอมั่นใจขนาดนี้นะคะ สวนติดพ่อติดแม่ให้ลูกซื้อได้นะคะ ใครที่อยากจะให้ลูกซื้อก็อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะคะ คนในครอบครัวนะคะใช้เอกสารเดียวกันได้นะคะ ใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สนใจก็อย่าลืมนะคะ ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เซเวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ